อุ้ยมาแล้วค่ะที่เราไปจับจ่ายมานะคะ ที่ตลาดเทศบาลศรีราชาเสร็จแล้วค่ะ แม่ครัวคนนี้ค่ะ หอมเลยค่ะเพื่อนๆ
แค่นึง แค่นึงนะคะ
หอมค่ะ
แค่ แค่นึงนะคะ
ว้ายว้ายว้ายอุ้ยยังไม่ตายเลยปูเป็นนี่นี่
เนี่ยสุกแล้วเนาะ
สุกแล้ว
สุกแล้วเราก็จะได้เอาไปจะมีอีกไง
นี่นะคะ
จะนึ่งนึ่งนะคะ
ดูสิแม่สีเรือนไหมเราทำปลาเป็นด้วยนะแม่แม่ยังทำไม่เป็นเลยอ่ะ นี่ดูสิเห็นไหมเนี่ย เขาไปจับมา
ใช่เลย
ไปจับจองมานะคะนี่ค่ะปลาหมึกอันนี้โลละห้าสิบเอ้ยจานละห้าสิบบาทเพื่อนๆเยอะมาก
ใช่
เนี่ยค่ะ
ใช่ เขาคงขายเป็นโลมาแล้วไงแล้วทีนี้เขาเหลือแล้วเขาก็มาใส่จานอย่างหมดหมดกลับบ้านไง
เออ ใช่
เพราะว่าเขาเป็นประมงพื้นบ้าน
จานละห้าสิบบาท สดค่ะ confirm
เกิน
confirm ตามมาดูเรื่อยๆ
แต่มันก็ตัวเล็กไปหน่อยนะแต่ก็ถ้ามันมีเนื้อก็โอเคแหละ
เมนูวันนี้ เออใช่
อยู่รู้ไหมเนี่ยเขาแกะเขาแกะขายกันนะไปกินที่บางพระนะนะ
อืม อืม
ก็อาจจะตัวใหญ่กว่านี้แต่อยากได้ตัวใหญ่กว่านี้หน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อืมแต่ว่าถ้าตัวเล็กมีเนื้อก็โอเคแล้ว
อันนี้เราโลเท่าไหร่นะในคลิปเราจำไม่ได้แล้ว
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ร้อยห้าสิบบาทไม่มีที่จับนะคะ
อืม
มีที่จับนะ เนื้อปงเนื้อปู
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เพื่อน
มีอีกแล้วมีอีกอันนึง
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อร่อยเนาะอิ๋วหวานอร่อยมาก
ฮะ หวานมากเลย
อิ๋วอิ๋วชิมสิ
มาชิม
นั่นน่ะที่แกะแล้วนะชิมเลยนะ เห็นไหมนึ่งอีก
เพื่อนๆเดี๋ยวจะชิมนะคะ
มีอีกนะคะนี่นึ่งอีกนะคุณพี่คะมีอีกนะคะ
นี่นี่ดูสิ
มีอีกนะคะ <laughs> มานะคะ ชวนอิ๋วกินนะคะนี่นะคะแล้วก็ปิดฝาไป
ค่ะ อิ๋วหญิง
ขนาด อิ๋วหญิงปลาเที่ยว
อิ๋วหญิงสตอรี่พาทัวร์พากินหมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ
ใช่ แล้วก็น้ำจิ้มไม่ต้องทำนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเรามีน้ำจิ้มปลาหมึก เดชะบุญเดชะบุญ
เพื่อนๆค่ะจำได้ไหมคะ
น้อง
คลิปแรกที่เราไปบางแสนเรามีน้ำจิ้มนั่นแหละค่ะเมนูที่กินกับปูค่ะน้ำจิ้มปลาหมึกค่ะคุณหญิงแกใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็จะมากินกับเมนูนี้แกบอกว่าน้ำจิ้ม
น้อง เพราะว่าน้องน้องน้องก็บอกว่าเอาอีกไหมพี่เราก็แบบด้วยความเกรงใจเราก็บอกไม่เอาเนาะ
confirm ใช่น้องถามว่าพอเดินกลับมาบอกเนี่ยพี่เอาน้ำจิ้มไว้เพื่อจะกินพรุ่งนี้น้องถามว่าเอาอีกไหมเอาอีกไหมรู้สึกเกรงใจนะคะซื้อปลาหมึกเขาแปดสิบบาทจะขอน้ำจิ้มอีกก็เกรงใจนะคะเราก็ไม่ต้องทำน้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มอาศัยปลาหมึก
โอ้โห
ปลาหมึกรส
จะเอาน้ำจิ้ม
ที่บางแสนเมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เอาละค่ะกำลังดุเดือดเลยค่ะ
เดือด
นี่นะคะเมนูเราปู
แล้วต่อไปนะคะ
นึ่งต่อไปก็จะทำ
เมนู
เมนู
เมนูอะไรหมึกน้ำดำค่ะ
หมึกน้ำดำค่ะ
หมึกน้ำดำนะคะ เดี๋ยวเราจะทำหมึกน้ำดำกัน
จ้ะ
นะคะนี่ปลาไว้ก่อนทอดทีหลัง
มาไว้ก่อนนะคะ เอ๊ะใช่ปลาทูไหม ไม่ใช่แต่ว่าปลาสองตัวก็คือปลาทูนั่นแหละ
ปลาทูแช่อยู่ ปลากระพงแดงนี่ปลาหมึก นี่ปลาหมึกอิ๋วเยอะมากเลย
นี่ค่ะ เออใช่
โอ้โหอิ๋ว
จานละห้าสิบบาท สองจานหนึ่งร้อยนะคะวันนี้เรา
จริงๆเขาขายเป็นโลนั่นแหละแต่อันนี้แม่ค้าเขาจะหมดแล้วเนาะ
ใช่ อืม
เขาก็เลยแบบว่าโอ้อยากกลับบ้านแล้ว
เหมาไปเลย คนสวยมาซื้อกลับบ้าน
กลับบ้านเลยอะไรประมาณนี้
อือหือ
เคยเจอสามพัน
แล้วแล้วคุณป้าบอกว่าป้าจะรีบกลับบ้านแล้ว ป้าจะไปเล่นไพ่น่ะ ขาขาดค่ะ <laughs> ป้า ป้าไม่มีขานะ แล้วขาขาดได้ไง ขาเล่นไพ่นะคะ คุณป้าบอก แกน่ารักมากด้วย นี่ค่ะ อ่า ทำไปนะคะ แม่ครัว คนถ่ายก็ถ่าย <laughs> ได้กิน ได้กินตอนเสร็จด้วย
ถ่ายก็ถ่ายนะคะ ถ่ายก็ถ่ายไปเลย
คนถ่ายก็ถ่ายไป ใช่ นี่ เพื่อนๆไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจคลิปเรานะคะ ไม่มีตัดต่อค่ะ เรียวๆเลย ตัดต่อไม่เป็น
เดี๋ยวเรีย
อาจจะ อาจจะเวียนหัวบ้างเล็กน้อย กล้องสั่นไปสั่นมานะคะ
อือหือ
แต่ก็จะทำเก็บความทรงจำไว้ว่าครั้งหนึ่ง โอ้ มาแบบนี้เอง ถ้าเราไม่มีไว้เราก็ไม่รู้ เอ๊ะ มีแต่คำพูดนะคะ แต่ของเราเนี่ย อิ๋วหญิงสตอรี่มีภาพประกอบด้วย <laughs> บางที บางทียังนึกถึงนะคะ ตอนที่เราเป็นสมัยเด็ก นักเรียน เราไปเที่ยวไหนอะ สมัยนั้นเราก็มีแต่คำพูดใช่ไหม เออ เราไปโดดโรงเรียนไปนู่นนั่งรถไปไหน ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ ไปเที่ยวกัน ตอนนั้นมีแต่คำพูด แต่ตอนนี้มีภาพและเสียงเป็นหลักฐานด้วย เราจะเป็นยุคคนรุ่นใหม่ แต่ว่าไม่ใช่รุ่นใหม่จ๋า <laughs> อืม
แล้วก็
นี่ค่ะ
ปลาหมึกนะเดี๋ยว
ตาม ตามแม่ครัว
ปลาหมึกมันจะต้อง
หญิงมะปรางไป
จะต้องแบบ เอ่อ ปลาหมึกนะ ปลาหมึกเดี๋ยว เพราะอันนี้จะเป็นปลาทูตายแล้ววันนี้เราจะทำอะไรเยอะแยะเนี่ยดูสิปลาทูเดี๋ยวนี้
ปลาทูอีกแล้วเพื่อนๆ
เนี่ย ดูสิ
ดูสิ นี่ปลาทูอีกแล้วนี่
เดี๋ยวจะต้มปลาทู แล้วก็ผัดผักบุ้งดีกว่า
อือฮึผัดผักบุ้งอีก ผักบุ้งนี่ก็แบบว่า
ใช่ เดี๋ยวต้องผัดผักบุ้งไง
เออปลอด สารพิษอีกนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงอีกนะคะ
จริงๆอันนี้
อ่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย ใช่ไหม ปูนี่ก็นึ่งกี่นาทีก็เสร็จแล้วนะ
อืม ใช่
ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้แกะได้หรือยังไม่ใช่ว่านึ่งแล้วไม่
ปูเนี่ย อืม
นึ่งแล้วไม่นี่นะ
อืม
เพราะว่าก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องปูเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
อันนี้อะไร
ดูค่ะ
อ๋อ ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
อืม ดูเปิดว้าว
เอ อ ก็โอเคแหละ
เป็นไงล่ะ
โอเคนะ
เป็นไงคะ เพื่อนๆ อุ้ยอยากให้แบบได้กลิ่นด้วยหอมอะ หอมกลิ่นทะเล
หอมไหม เดี๋ยวนะคะอันนี้อีกเดี๋ยวก็ต้องเอา
อืม
โอ้โหอิ๋วเราคงทำไม่หมดเดี๋ยวเผื่อเราจะทำผัดกะเพราตอนเย็นไง
อือฮึ อืม อืม ดูสิ
เผื่อนะเผื่อ
เมนูเช้ายังไม่ได้เลยนึกถึงเย็นแล้วอะ
โอ้ตายแล้ว
เพื่อนๆ
ตายแล้ว ตายแล้ว อันนี้จะเป็นเมนูน้ำดำนะคะ เมนูน้ำดำเดี๋ยวเทกระป๋อง
เมนูน้ำดำนะคะ
โอ้โหอิ๋ว
อืม
อิ๋วเอ้ย
นี่
ตายละ
ร้อยหนึ่งเพื่อนๆร้อยหนึ่ง
เรา
นี่ร้อยหนึ่งนี้ด้วย นี่ด้วยนะคะ
อืมใช่สดเลยนะคะเนี่ย
อืม
ตัวเล็กก็จริงแต่มันสด
อืม
ก็มีเขาจะปนปนมาด้วยไม่เป็นไร
ใช่
ใช่ไหม
มีตัวท็อปมาด้วย
ใช่อ๋อ
อืม
โอเค
ยังไงต่อ
ถ่ายพอก่อนก็ได้
โอเค เพื่อนๆค่ะ ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าช่วงเช้านี่แบตหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย